ต้องแค่ออก
เก็บหมดแล้ว อืม ออกลงสาไปเลย ตั้งแต่ต้นดูสองต้นนี่สิเดี๋ยวลง ขวางทางเนาะ มันขวางทางแล้วเด้
แต่พวกนี้นี่ที่แรก ก็ว่าโอ้ยรถก็รถถีบเอาลงไปถีบมันกันได้จาก
เออ
โอ้ยตากูกัน กูไม่พ่อจีเขียนยังย้อน
ทำไมดูแต่ต้นกับพ่อร่องด้วยต้นกระเดาเนี่ย
เรา ติดกันนั่น
ใครจะทำมือป้ายหัดหน่อยว่างเดี๋ยวหัน มือกวางหัดหน่อยตกปอกแหลกบนวันลืมเบิ่ง
คนเกียรติตัดเอา
อืม สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปชาว ยูทูบ อยู่กับปู เคลียร์แล้วเคลียร์ไปทุนเปลี่ยนหมดแล้วเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่นี่ ถ้าไหนๆคือยังเห็ดตกปอกแหลกบนนึงเอาไปเอาไปแล้วว่าบ่ให้ถิ่มลงหนีเด้
ฮะ
แล้วว่าบ่ให้ถิ่มหนีเด้
อันไหน
สารน่ะ
จังแล้ว
แก้หนีให้เราแล้วว่า
แค่นี้ก็ตัดไปเชื่อโคไปดอก
บอกรถดำมาแม่
อ๋อบัด บัด บัด บัดเขากินตรงนี้ก็เราไปเห็น
เฮ้ย
เขาไม่เห็น
บ่เห็น <laughs> เฮ้ย
เราเขาอยากกินก็ว่าหลาตามันมันแม่น
อืม
แกที่ผมโบกได้ก็ได้ก็โบกตาไป
อืม บาดหาเรียนไปบ่ประเทศถิ่มใส่กันเลยต้นว่าน
เออ
เฮ้ยลูกพี่เอามือไปต่อยก่อนเลยบ่ย่อขึ้นเบิดน่ะเนาะให้ คอนเทนต์ให้แน่ มันมีสารมาพูดมันหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ย โอ้ยนานไปแล้ว รถไถดันไปว่าซ้ำนี่
ไปโย
ดันไปเท่าน้อยดิ <laughs> คันรุ่นนี้ไม่ได้รถแทรกเตอร์ก็แมคโครนั่นสิดันไป
ไปโย
อืม
แต่อยู่นี่ไปก็จะดันเรื่อยอยู่เรื่อยแหละที่นั่นมันก้อนใหญ่ที่
อืม
ก้อนน้อย
ก่อนแน่นี่ว่าไปแล้ว
เออมันแต่ว่าเป็นก้อนนั่นที่ไปแต่ว่าเป็นก้อนไปฮะ
อืม
ทำก้อนก้อนที่ไป
แต่ตอนตอนไปก่อนดีๆไปอยู่ดี
เออ ถ้าเป็นเจดีย์ก็ได้มันทางกันเป็นก้อนที่มันม้วนลงไปได้นี่
อืม
โดดโดดได้เลย เอาโดดก็มันเม็ดโดดตัว
อืม
ว่า
ตัวนั้นไปเลย
เออ
<laughs> รถแรงไปเลย เลย กันส้นนาขอควบ อ๋อว่าขอดอกเว้ย เนี่ยเขาถอยไปใช้บนย่างนี้
เขาไปเอาดินหน้าไผก่อน
ฮะ
บ้านพุทธบ้าน ฮะ ดินหน้าไผ
ก็บ่เก่าอ่อนดิ
หน้าไม่จับแล้วขาย จับ ตาหนังเป็นลูก
โอ้เตี้ยโอว่ามันนั่น แต่ไปรถไปอยู่เนาะมหารวย
อืม
มหารวยไหน เฮ้ยคุณแม่ทางคุณจะหน้าเขาคุณแม่ คุณแม่
น้อยวันใจ ใช่หน้าบักตาล
นั่นแม่มันมันก็ไทย ตามเขาพญเจนยกเนี่ยของลูกพุ่นล่ะเออเจ้ารู้ว่าอยู่นี่มันบ่แม่นเด้มันสิฟังไปว่าหม้องใดอีก
แล้วก็ไปเป็นม่านมองเข้าดินมันนอนมองเข้า
พุ่นน่ะซอยวัดไก่พุ่นน่ะซอยทางทางเขาเรียนพุ่นน่ะ
เนี่ย
เออตรงขามเฉียงๆกันกับที่เฮาไปเอาของบักป้าป้าอ้อยนั่นล่ะ ใต้ลงมาหั่นล่ะ
แต่ละมา
เออตรงขามของพ่อใหญ่เตี้ยหั่นล่ะ เออตรงขามเลยแปลงตรงขามกันนี่หั่นล่ะ เขาเจ้าตัดไม้ออกแล้วเขาเจ้าต่อยข้าความเด้
ตรงอยู่ลูกพี่
เขาตัดไม้ออกหมดแล้ว
อ่าถอยไปเอา ไปถอยไปเอา อันนี้คน
ที่มัน แค่ได้ก็ได้ เอาไปแช่ทิมนี่ตาไปนั่นนั่นนั่นนี่
อืม
เนี่ยพ่อเอาไปเทใกล้ๆนี่
เออ
นี่นี่พวกเราไม่มีปัญหาดอกแก้วมันต้องไปไปเก็บให้เราอยู่แล้ว ไปเก็บโอเค
อืม
น้ำมาว่าคอยนี่คอยตั้งแค่แค่นี้เลยขาลงนี่
ตักเอานี้แล้วสารพระภูมิ ไปไป
คือพ่อแล้วคือพ่อแล้วว่าต้องไปไกล ว่า
หมุนวัด พ่อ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 ป้าพ่อ เฮ้ย โอ้ยไงซะก่อนเขาอวยทางไม่ก่อน เออ แล้วลูกพี่ตักสารพระภูมิไปทิม
แค่สามร้อยข้างเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวแต่จอม ว่าเป็นเบิด เนี่ยยังเงิน เป็นเบิดลูกพี่เป็นเบิด เจ้าของที่แกไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บ่ทอพน้ำเตะ ลูกพี่ไปใส่ พี่ไปใส่คนนี้หนีก่อน หนีมือลูกพี่เขาก่อน หักต้น ยังงาสมสาบัดนี้ ต้นงาสมสางาดู ต้นประดู ไปแล้วหนึ่งเที่ยวแล้วว่า เล็กอยู่ลูกพี่ก็เล็กเอาไว้เด้อเดี๋ยวเขาจะเอา เดี๋ยวหาเก็บเล็กก็เล็กลายเด้อ จะได้ของห่างจะได้เงินหลายบาทเดียว ลูกพี่เราเมียนนี่กัน เนี่ยเหล็กนี่สองอัน ได้แล้วหนึ่งว่าหันเหล็กม้วนบักใหญ่หนึ่ง บาดาลบาดาล บาดาลบาดาลเขาจะว่า ว่าโดนบาดาลเด้ ฮะ ว่าว่าว่าให้เด้อเอาอยู่เด้อ เสียวหยัง เสียวเหล็ก
โอ้แล้วว่ามันเล็กบางว่าจะไปเฮ็ดอัน
บ่แล้วเนาะ
แก้ว
เหล็กนี่เสือ
ว่าเฮ็ดปากเกี่ยวอ่ะ
ไป ไปหาซื้อน้ำเขาหน่อยๆได้กล่องไว้ซื้อ อ่ะให้ลูกพี่เราเคลียร์งานอันเดียวกันเดี๋ยวเบิ่งเราเมียนกล่อง
เฮ็ดปากแก้วอ่ะ
เอาเด้อเขาจะเอาเด้อสองอันนี่ เอาเด้อนะครับมันเอาเด้อนั่น นี่เขาจะเอานี่ แมน อันนี้หลายกิโลอยู่ด้วยนี่ ขายก็เออโอ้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 อีกเรื่องหนึ่งไหม ไปตอมไปลูกพี่ตอมไป กวดตร่อมตร่อมไป ต้นเนี่ยเอาลงเลยนี่ นี่ต้นหางนกยุงมั้ง นี่ เออ อืม กับว่าโหดกับว่าลูกพี่คนนี้นะลูกพี่สายโหดของแท้ มาขุดว่ายังดันหักอย่างเดียวเออ เออ ละ ของแท้ได้แน่นอนต้นตำรับ เดี๋ยวสิหาว่าไม่โหดแล้วว่า แต่ละช็อตแต่ละคลิปนี่เราต้องมีให้เบิ่งคู่คลิปนั่นละ แล้วบ่แล้วบ่ขุดต่อแล้วบ่นั้นก็ได้หักอย่างเดียวจังจังขุดที่หลังนะว่า อ่ะเอาเบิ่งเราขุดแล้ว เนี่ยเราดัน เปิดรอยกอีกแล้ว ยกรออีกแล้ว นี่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 ทุ่มงามันแล้วว่า อืม งัดทั้งงัดแบบนี้ ยัง ยัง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 ไม่ถึงเวลาอืมอืม งัดวันนี้เออ เออดูนะ อ้วน อืมสุกจะรอสุกจะลดหัน เออ ดึงอย่างเดียว อืม เออ อืม เออ จะเป็นคุณปู่หรือคุณหนุ่มก็ลีลาเดิมมันแหละคุณลูกพี่ฮะแล้วโยกตัวซอยได้บ่ธรรมดาเด้อเพิ่น เออ เอออืมบาดสิออกคือออกง่ายเด้ กิ่งไข่ลายบ่นึง โอ้ท่อนี่เป็นท่อประปาเพิ่นว่ามันเป็นบาดาลบ่อบาดาล บ่อก็ได้เพิ่นนี่ ต่อมาลงสระต่อไปเทลงสระมันก็ว่าละ คนดูหน่อยก็ขวดเลยพี่ ก็จงไว้ดอกแล้วว่า เฮ็ดเป็นฟืนเนี่ยบ่หน่อยเด้อพี่น้องนี่ อืมแล้วลูกพี่เราดันมาอย่างเดียวดันลงเอาลงหลุมอย่างเดียว เอาลูกพี่โอ้อยู่ข้างผมอยู่พี่ ถ้าต้นดูหน่อยได้อลูกพี่เอาโคมไปเลยติ หักเครื่องเนี่ยต้นนี้ก็ได้อืม อืมอืม อืม เฮ็ดธรรมดาโลกบ่จำแล้วว่า ต้องเฮ็ดแบบบ่คือบ้านบ่บ่คือเมืองเขา <laughs> เฮ็ดธรรมดาโลกบ่จำเนาะ ต้นน้อยๆบ่ออกบ่ลูกพี่
เยี่ยงตับ
อืม หักเครื่องเลยพี่เสาไฟไว้ลูกพี่เสาไฟ อืม อืมไป เมียนลงเบิดแล้วฮอดต้นสักเลยบ่จักหน่อยนี่ ต้นสักแห้งหรือสักเป็นเลยลูกพี่
จงไว้อยู่ข้างล่างจงไว้อยู่
อันนี้จงไว้ว่ามันค่างาใหม่แล้วเมียนเต้าลงเบิดเลยเบิ่งส่ง อืม อืม ต้นดูพี่ต้นดู อืม ขาดเครื่องไปเลยบาดนี้ อืม ว่านี่เป็นน้ำบาดาลเพิ่นนั่นบ่ ท่อครอบไว้นี่ ต้นดูน้อยลูกพี่ต้นดูน้อย เอามันออกเนี่ยบ่ขึ้นนั่น กวดเตือใส่กันเบิดเลย โจกออกที่หลังแล้วว่ะอืม อืม อืม โอ้ยคุณนะลูกพี่ อืม ถอนรากถอนโคน ได้บัดนี้ เสียดายฟืนเสียดายฟืนอยู่ เดี๋ยวไปรถเปียบฟืนนี่นี่ อืม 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 บ่นี่สิบ่ไปบ่เก่านั่นติ
ฮะ
บ่สิบ่ไปบ่เก่าติ
บ่บ่ไม่บ่ไม่
บ่เอาบ่เบิดนั่นยังบ่ไปติ
ท่านได้ไปไปบ่ไม่
บ่ไม่ใส่บัด
ยายไม่
เปิดบ่ไม่อีกติ
งานบ่ไม่อีก เขาเปิดบ่ไม่ไปเรื่อยๆ
บ่เก่าเอาบ่เบิดก็สร้างมันบ่
สตาร์ท
ห่วยคือว่าแน่นอน
เดี๋ยวกลับแบบคือเก่า
เอาจะแล้วคือเก่าเลยติ
อืมสองปีสามปีทาลงไป
เจาะเจาะไว้เห็นบ่
รอไว้
<laughs> แต่แต่แต่เจาะไว้หันสี่ไร่เด้อบ่หนึงอยู่หั่น เบิดเบิดบ่ดินหรอกพี่ ก็จะได้ไหมเนี่ยเผาถ่านเนาะ ต้นบ่ไงเนี่ยต้น ต้นหางนกยุงบ่เพิ่น ภาษาไทยเอิ้นต้นหยัง
หืม
ต้นหางนกยุงภาษาเอิ้นหยัง
ต้นหางนกยูง
โอ้ยมันก็ได้ มันแปลกปังอยู่ก็บ่ได้ ไม้หางนกยุงฟ้าว่าซั่นตัวเนาะ
บ่แม่นเขาเอิ้นหยังล่ะฮะ
อะไรบ่พี่อืม
หางนกยูงนี่เขาเอิ้น
นกยุงคือนกยุงคนตัวเนาะโอ้
บ่มันสิมีอยู่
มีซื้อไม่ซื้อแต่ของมันต่างหากบ่ มีของมันตั้งซื้อมันต่างหากเตี่ย
หาก
อืม
หางนกยูง
หางนกยุงกับหางนกยุงตัวนกยุงกับภาษา
หางนกเบิร์ดสเปโต
วันบิ๊กเบิร์ดสเปโตเตี่ย
แม่นมันยุ่งเด้
อืม
นกเด้บัดนี้
นกบิ๊กเบิร์ดตัวนกเนาะ
เบิร์ดนก
เบิร์ดกับนกมันว่า
อืม
สเปโตคือหยังมัน
ยุ่ง ยุ่ง
อืมสเปโตคือยุงเตี่ย
อืม
ห่วย ภาษาอังกฤษมันถูกบ่เดี๋ยวนี้ป้า
ไปห้อมเดียวกันนี่เขา
<laughs> ป้าโดดแล้วแปลให้เด้อ ภาษาซ้ำภาษาอังกฤษนี่จับหางหุดเลยแม่นบ่ถือว่าถือสร้างมันสิจับ
ทางมันไปห้อมเดียวกัน
จับโหบด้วยกันเลยแม่นบ่ อืม อืม ไปนำมาพี่ลูกพี่มาพี่ลูกพี่ข้าก็ไม่เฟียงมาบ่ได้ดอก พี่พี่พี่ป้าพี่ป้า มาพี่มาพี่มาพี่พี่เอ้า อืม เขามีแมทอยู่บ่ต้องยัน บ่ต้องยันดอกฝุ่นเขามีแมทอยู่ ไปถ้าผู้ส้มบ่ไงดอก ถ้าข่อยนี่พอแห้งแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิย้ายแล้วย้ายรถแมคโครเขาบ่แล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์เคลียร์ไม่ตรงนี้ ปลาไปแล้วได้ใช่กับปลา ปลาไปแล้วได้ใช่กับปลาในสานี่
ปลามันสิบืนไปทางนั้น
เออเขาไปถ่ายเก็บไปทั้งโคกเล่นวะ
นั่งเลยนั่งเอาเลยนั่งเก็บเครื่องโคกแบบสบายเลย
สูบ สูบยาทาเล่นวะ
สูบยาทาเอาโตมานั่งไหมโตนั่ง
อืม นั่งขาขึ้นห่างพอ
มันก็สิบืนไปหาเอาเองบัดเนี่ย
อืม
นี่ล่ะคือเอิ้นว่าปลาตายตื้น
ตาตายน้ำตื้นวะ
แม่น ของแท้เลยล่ะ
มันติตายตื้นฮะมันมันมันถมตายเนี่ย <laughs> มันติอยู่ในสาเบิดดิ โอ้
ว้ามันสิมีปลาตายตื้นอยู่
อืมคลิปนี้ยาวเลยพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อกับปลาหนวด จมหนาปลาหนวดโคตรแรง
อืม
กดไลค์ได้ปลา ไลค์ด้วยงานว่านกดไลค์แล้วว่า ปลาหนวดโคตรแรงเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ